อารักขกัมมัฏฐานสี่ อารักขกัมมัฏฐานสี่ หนึ่ง พุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่มีในพระองค์ และทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่น สอง เมตตา แผ่เมตตาจิต จะให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขทุกถ้วนหน้า สาม อสุภะพิจารณาร่างกาย ร่างกายตนและผู้อื่นให้เห็นเป็น เป็นไม่งาม สี่ มรณะ มรณสติ นึกถึงความตาย นึกความตายจะมีแก่ตน กัมมัฏฐานสี่อย่างนี้เจริญ ควรเจริญเป็นนิจ เรียกว่าอารักขกัมมัฏฐาน ให้พิจารณา ให้บริกรรม ให้ภาวนา ถ้าเราอยากพ้นทุกข์ อยากจิตสงบ อยากจิตเป็นสมาธิ ใจของเราก็ต้องมีการภาวนา ภาวนาพระพุทธเจ้าก็แนะนำเอาไว้ให้ ส่วนมากเราก็จะเห็นครูบาอาจารย์แนะนำให้บริกรรมพุทธานุสติ พุทธานุสติคือระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่มีในพระองค์ทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่น เราก็จะภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ แต่ถ้าเราจะพิจารณาให้เห็น พิจารณาเอาพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ ก็ให้ระลึกถึงคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า คุณของพระพุทธเจ้านั้นก็มีคุณใหญ่ๆอยู่สามคุณ พระปัญญาคุณหนึ่ง พระกรุณาธิคุณหนึ่ง พระบริสุทธิคุณหนึ่ง ที่อยู่ในคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ ว่าพระปัญญาคุณ พระพุทธเจ้าท่านมีปัญญามาก รู้ตัวโทสะเป็นยัง ไงตัวโมหะเป็นยังไง ตัวหลงโลภหลงเป็นยังไง ท่านก็รู้ ไอ้ตัวโทสะโมหะ ตัวโกรธตัวโลภก็ไม่มีตัวมองให้เห็น แต่มันเกิดขึ้นภายในใจ พระพุทธเจ้าก็รู้ เป็นผู้มีปัญญารู้ แล้วก็ รู้ว่า สิ่งเหล่านี้สุข สิ่งเหล่านี้ทุกข์ นี่คือคุณของพระพุทธเจ้า พระปัญญาคุณ พระกรุณาธิคุณ ท่านมีความกรุณาต่อสัตว์โลก ก็นำธรรมะมาแนะนำสั่งสอน พอมาแนะนำสั่งสอนให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ และพ้นทุกข์ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเรา ท่านเห็นว่าการเกิดมันก็ลำบากอยู่แล้ว การเกิดก็ต้องหาเลี้ยงกายเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้นเราก็ระลึกถึง พระปัญญาคุณ พระกรุณาธิคุณ พระบริสุทธิ์ธิคุณ พระพุทธเจ้าท่านจะมีความบริสุทธิ์กับทุกคน จะเป็นคนจนคนรวยคน ขาวคนดำ พระพุทธเจ้าท่านก็จะมีความบริสุทธิ์ นำธรรมะมาแนะนำสั่งสอนหมด คนเสียสติ คนวิปริต พระพุทธเจ้าถ้าสอนได้ท่านก็สอน ให้หายบ้าก็ได้ อันนี้คือเราก็พิจารณาคุณของพระพุทธเจ้า หรือเราจะเอาง่ายๆกับพุทโธ พุทโธนี่แหละ บริกรรมอยู่ในใจ สองเมตตา แผ่ไมตรีจิต คิดจะให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุข ทั่วหน้า อันนี้คือแผ่เมตตา แผ่เมตตาเราก็แผ่ตอนเย็นก็อิมินาปุญญกัมเมนาด้วยบุญที่อุทิศให้ ตอนเช้าวยาเทวตาจันติวิหารวาชินีแผ่เมตตา เป็นทั้งภาษาบาลี เป็นทั้งคำแปล แผ่เมตตาให้ตัวเอง แผ่เมตตาให้คนอื่น คนเรา มันไม่จำเป็นต้องไปเกลียดกัน โกรธกัน มันไม่จำเป็น เพราะว่ามนุษย์เรานะมันก็รักชีวิตกันทุกคน รักชีวิตกันทุกคน หาเลี้ยงกายเลี้ยงชีพอยู่ทุกวันก็เพราะรักตัวเอง ตัวเองก็เหมือนกันคนอื่นก็เหมือนกัน ไม่มีใครอยากไปตีไปฆ่ากัน แต่ด้วย จิตใจที่มันเกิดเมตขาดเมตตานั่นแหละ เกิดโทสะโมหะไปด่าไปตีไปฆ่าเขา ปกติแล้วคนเราจะรักตัวเอง แต่ด้วยตัวบาปตัวกรรม มันจึงนำพาเราไปทำชั่ว สิ่งเสพติดบ้าง กินเหล้าเมายาบ้าง ทำลายตัวเอง แต่ใจจริงรักตัวเอง แต่การกระทำคือทำลายตัวเอง กินเหล้าเมายาอะไรต่างๆ ทำให้ตายง่าย นั่นเอง แต่ก็รักตัวเอง แต่การกระทำคือเกลียดตัวเอง ทำให้ตัวเองต้องเกิดโรคเกิดภัยโรคตับ ยาเสพติดก็ทำให้ตัวเองจนเป็นสมองเสื่อม จะเป็นสมองบ้า อันนั้นน่ะคือปกติแล้วเราก็มีเมตตาตัวตัวเอง แผ่เมตตาให้ตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ข้าพเจ้ามีความสุขอยู่ตรงไหน ร่างกายเราก็หาน้ำหาข้าวให้อยู่ให้กิน หาที่อยู่อาศัย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาหมอรักษาโรค แต่ปกติคนเราก็จะรักตัวเอง มีเมตตาตัวเอง มีเมตตาต่อคนอื่น คนเราเนี่ยไม่ต้องไปบอกรักกันหรอก แต่ถ้าเรามีเมตตาต่อกันช่วยเหลือกัน มีอะไรช่วยเหลือกันได้ ถึงเราไม่ไปบอกรักเขา เขาก็รักเรา เขาก็จะว่าคนนี้ดีช่วยเหลือเราได้ อันนั้นเป็นมหานิยมที่ดีที่สุด บางทีคำบอกรักกันนะมันเป็นคำบอกแต่ปากนะ ใจจะไม่รักเราหรอก เราก็ต้องหวังหูไว้หู หูเนี่ยก็ฟัง มีหน้าที่ฟัง ตาก็มีหน้าที่มอง เสียง ปากก็มีหน้าที่พูด แต่ที่เราฟังเราก็ต้องใช้สติปัญญา เพราะเราบางทีเขาพูดดีๆเนี่ย เห็นใหม่ๆเราก็จะหลงเสียง แต่พออยู่ไปอยู่มามันไม่ใช่ อันนี้ก็คือคนเราถ้ามีเมตตา มีเมตตาต่อกันเขาก็จะรักเราเอง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเขาก็จะรักเรา ทุกคนก็อยากให้ถ้าคนอื่นรักตัวเองนั่นแหละ ไม่มีหรอกให้คนอื่นเขาเกลียดตัวเอง แต่การกระทำนั่นแหละทำให้เขาเกลียดเรา เราพูดไม่ดีกับเขาบ้าง ไปทำลายของเขาบ้าง ไปขโมยสิ่งของเขาบ้าง เขาก็เกลียดเรา แต่ที่จริงอยากให้เขารักเรา แต่เขารักเราไม่ได้ เพราะว่าการกระทำเรามันไม่น่ารัก เขาบอกว่า เฮ้ย ไปหวังที่จะทำลายเขา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เรามีกรรมฐานคือแผ่เมตตาจิตจะให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขทั่วหน้า จะเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่สัตว์เดรัจฉานต่างๆ เขาก็มีลูกเขาก็เลี้ยงลูกคือกันเนี่ย พวกกบพวกอึ่งเขาออกมาก็ก็เลี้ยงลูกเขา มีปลาเขาก็ออกลูกมาก็ก็เลี้ยงดูเขาลูกเขา โตแล้วก็ปล่อยหากิน นกหนูเหมือนกัน ตัวผัวตัวเมียก็หาอาหารมาป้อนลูกเหมือนกัน ไม่ว่าสัตว์มนุษย์สัตว์เดรัจฉานเขารักลูกเขา เขาเลี้ยงดูพวกเขาเหมือนกัน เขาก็ มนุษย์เราเหมือนกัน แต่ถ้าเรายังเห็นพวกกบพวกอึ่งพวกปลา ถ้าเราฆ่าแม่เขานะลูกก็ตายหมดเลย ลูกก็เป็นร้อยๆตายหมดเลย เพราะไม่มีแม่ป้องกันสัตว์ร้าย อย่างที่มีลูก พวกงูพวกอะไรจะมากิน หรือปลาอื่นที่จะมากิน อย่างปลาช่อน เขาก็ป้องกันไม่ให้ ปลาอื่นมากินลูกเขา จนกว่าลูกเขาจะเอาตัวรอด แต่ชีวิตเขาก็เหมือนกับชีวิตเราแหละ กลัวตายเหมือนกัน เกลียดทุกข์รักสุขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องมีเมตตาต่อกัน ทั้งการกระทำทั้งการพูด ไม่มีใครหรอกอยากให้เขาเอาเปรียบ เราเอาเปรียบเขาเขาก็เกลียดเรา เขาเอาเปรียบเราเราก็เกลียดเขา เพราะฉะนั้นคนเรามันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน นะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เพราะฉะนั้นก็ ให้มีกรรมฐานแผ่เมตตาอยู่บ่อยๆ ให้ตัวเองให้คนอื่น ข้อสาม อสุภะ พิจารณาร่างกายตนและผู้อื่นให้เป็น ไม่งาม อันนี้ก็คือบริกรรม มาเป็นกรรมฐาน บริกรรมเอาว่าเรียกว่าอสุภะ คือพิจารณาไม่งามนั่นแหละ พิจารณาร่างกายตนและผู้อื่นไม่งาม เราก็คิดพิจารณาอยู่ อย่างบางทีเราไปเห็นคนตาย เราก็มองให้เห็นเขามาบริกรรม มาเป็นกรรมฐาน อย่างไปงานศพเนี่ย พระท่านก็ชักอนิจจาวัฏสังขารานะ คือพระไปเอากรรมฐาน นะ ไม่ใช่ว่าไปเอาบุญชักอนิจจาให้คนตายไปสวรรค์หรอก ที่จริงเป้าหมายพระพุทธเจ้าตรงนี้ให้เราไปปรง ให้เราไปเอากรรมฐาน พิจารณาอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตถวายธรรมิโนอุปจิตตวานิรุชันติเตสังโฆปัตถโมสุโข ไปเอากรรมฐาน ว่าสักวันเราก็จะตายอย่างนี้ แล้วก็ร่างกายพอตายแล้วก็เริ่มเปื่อยเน่าผุพังไป พิจารณาร่างกายคนอื่นเหมือนกัน จะเป็นเศรษฐี จะเป็นคนจนคนรวยตายแล้วก็ผุพังเน่าเปื่อยเหมือนกัน เราก็เอานั้นมาเป็นกรรมฐานคือบริกรรมโอ้ตายพิจารณา ร่างกายตนและร่างกายผู้อื่น มันก็เหมือนกันล่ะผู้หญิงผู้ชายมันก็มีหนังมีเนื้อมีเลือด มีหนองเหมือนกัน มีโครงกระดูก มีตับไตไส้พุงเหมือนกัน ข้างในก็จะส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกัน อยู่ข้างใน แต่ก็มีหนังหุ้มบางๆ แต่พอขีดเลือดออกไหลออกก็จะเหม็นกลิ่นคาวนั่นก็ให้บริกรรม โอ้ในร่างกาย ร่างกายของเราก็เหมือนกัน คนอื่นก็เหมือนกัน แต่ที่จริงมันก็ไม่สวยงามอะไรหรอก ผุพังเน่าเปื่อยไป จน จนอายุ สิบห้า สิบหก ยี่สิบ สามสิบ มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปร่างกาย เริ่มผุ เริ่มพัง เริ่ม เน่า เริ่ม เหี่ยวย่น สารพัดแต่ ผลสุดท้ายก็ตาย อันนี้พระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้เราอสุภะพิจารณาร่างกายตนและผู้อื่น ไม่ให้เป็น ไม่เห็นเป็นไม่งาม คือไม่เห็น ไม่ใช่เป็นของงาม เป็นของ ต้องอยู่ด้วยทุกอย่างนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาไป หรือบริกรรมว่าตาย ตาย ตายอยู่ในใจ คนเราถ้าคิดถึงความตายมันจะไม่ประมาท พระพุทธเจ้าเคยถามอานนท์ อานนท์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง อานนท์ก็บอกว่าร้อยครั้งพันครั้ง พระพุทธเจ้าว่าเธอยังประมาทอยู่ พระพุทธเจ้า อานนท์ก็บอกว่าพิจารณาความตาย วันละสิบครั้งก็ยังประมาทอยู่ บุคคลต้องพิจารณาความตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็ตาย หายใจออกก็ตาย ให้พิจารณาอยู่อย่างนี้ถึงเป็นคนไม่ประมาท พอเราคิดพิจารณาว่าเราจะตายอยู่แล้ว เราก็จะสร้างบุญกุศลให้ตัวเอง สร้างประโยชน์ให้ตัวเอง สร้างประโยชน์ให้สังคม เราก็จะ มีเมตตาต่อกัน จะไม่เกลียดไม่โกรธกัน นะ เราจะดูแลซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้กำลังใจกัน เนี่ย คนเราถ้า เราพิจารณาถึงความตาย ตัวปัญญามันก็จะเกิดอย่างนั้น ก็จะมี ความเมตตาต่อกัน นะ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณา นะ เราพิจารณา พิจารณาให้ มรณสตินะนึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน เป็นข้อที่สี่ เป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าท่านให้ เราพิจารณาเนาะ มรณสตินะนึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน พอเรานึกถึงความตายเราก็จะไม่ประมาท เมื่อวานนี้เราก็อายุยาวนะ แต่พอมาวันนี้มันสั้นลง เพราะเราอายุผ่านไป อายุเราก็หมดไปหมดไป อายุสั้นลงเรื่อยๆ หมายความว่าเราตายทุกวันทุกนาที แต่พอเรามองเห็นได้ง่ายก็โน่น อายุเริ่มสี่สิบห้าสิบ เริ่มจะเห็นความตาย เส้นผมเริ่มงอก หนังเริ่มเหี่ยว มันตายไปเรื่อยๆ เซลล์เนื้อเซลล์หนังเริ่มตายไปเรื่อยๆ มันตายไปทีละน้อยทีละน้อย ส่วนร่างกายมันก็ไม่ได้สนใจอะไรเราหรอก เราจะหาอาหารอร่อยขนาดไหน เสื้อผ้าดีขนาดไหน มันก็แก่ของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ เขาไม่ได้สนใจเราหรอก แต่ส่วนมากเราก็จะรักตัวเองมาก หานู่นให้ หานี่ให้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปรักมาก รักกายหลงกายก็ไม่ดีนะ ลงนรกเหมือนกัน ถ้าเรารักกายหลงกายเราก็จะดูถูกคนอื่น คนนั้นไม่สวยเหมือนเรา คนนั้นขี้เหร่กว่าเรา ก็จะทำให้ได้ไปดูถูกผู้อื่นอีก เพราะฉะนั้นเราระลึกถึงความตาย ทุกคนตายหมด ไม่เหลือหรอก เศรษฐีมั่งมียากจกขอทาน ตายหมด ตายไปทีละน้อย ทีละน้อยเนี่ย คนเราเกิดมาปุ๊บเนี่ย ตายแล้ว เกิดมาแล้วทำไมถึงตายได้ พอเกิดมาปุ๊บอายุได้วันหนึ่ง มันก็ใกล้ตายไปเรื่อยๆ จนห้าสิบหกสิบมันก็ตาย แล้วก็เรียกว่าตายไปทีละน้อย เซลล์เนื้อเซลล์หนัง มันก็เริ่มตายไป เกิดมาก็ตายแล้ว เนี่ยตายไปเดียวน้อย บางคนก็ตายหมดลมหายใจยังอายุไม่มากก็มี บางคนกลัวตายแต่ไปเร่งตัวเองให้ตายก็มี กลัวตายนะ บางคนกลัวตาย แต่การกระทำให้ตัวเองตายง่าย อย่างเราประมาทไป ยาเสพติดต่างๆ เหล้ายาอะไรต่างยาบุ้งยาบ้ายาโคเคนเฮโรอีน อันนี้ทำให้เราตายง่าย เซลล์เนื้อเซลล์สมองก็ตายจนเป็นบ้า ทำลายตัวเอง อันนี้ก็ได้ อยากไม่อยากตาย แต่การกระทำทำตัวเองตายง่าย คนเราไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดกันหรอก ตายกันทุกคน ไม่รู้จะไปโกรธเกลียดกันทำไม เรามีชีวิตอยู่เรามาสร้างประโยชน์ดีกว่า ปู่ย่าตายายเราสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างประเทศมาจนอยู่ดีกินดี พ่อแม่ก็สร้างที่อยู่ที่อาศัยมาให้จน ลูกหลานได้อยู่ดีกินดี เรามาสร้างประโยชน์ในส่วนรวมก็ดี ส่วนประเทศก็ดี ส่วน บ้านเรือนเราก็ดี แล้วก็สร้าง วัดวาศาสนาก็ดี ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นสมบัติของคนไทยเรา เพราะฉะนั้นเราระลึกถึง ถ้าเราระลึกว่าเราจะตายอยู่ ถ้าเราคิดอย่างนี้ถือว่าเริ่มมีปัญญาแล้ว อันนี้ก็ได้ว่ากรรมฐานสี่อย่างนี้เจริญเป็นนิจ พระพุทธเจ้าให้เจริญให้ภาวนาอยู่เป็นนิจ บุคคลใดถ้าเจริญกรรมฐานทั้งสี่นั้น ก็บรรลุธรรมได้ เกิดสติเกิดปัญญา บรรลุธรรมรู้แจ้งเห็นจริง ได้ เกิดสติเกิดสมาธิได้ อันนี้คือทางที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนเรา ให้เรา มี อารักขกรรมฐานสี่ นะ เราก็เอาข้อใดข้อหนึ่งไป ไปบริกรรม ข้อที่หนึ่งพุทธานุสติระลึกถึงพระพุทธเจ้า เราก็พุทโธพุทโธอยู่ นั่งก็พุทโธเดินก็พุทโธให้จิตใจของเรามันมี ที่ยึดที่เกาะ สองเมตตาแผ่เมตตาให้ตัวเองให้คนอื่น มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราใจเราก็บริกรรมไว้ สามอสุภะพิจารณาร่างกายตนและคนอื่นไม่ให้เป็น ไม่ให้เห็น ผู้อื่นไม่เห็นเป็นไม่งาม ก็คือสิ่งไม่งามก็เอาพิจารณาอสุภสติ อ่า อนุ อสุภะก็คือพิจารณานั่นแหละ ร่างกายของตัวเองไม่งามก็พิจารณาความตาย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 อยู่ในใจ พอเราคิดบ่อยๆร่างกายเรา ใจเรามันมีที่เกาะที่ยึดก็จะทำให้มีสติมีสมาธิมรณะสติระลึกถึงความตาย อสุภะร่างกายก็คือเอาร่างกายของคนและคนอื่นคนตายคนนั้นก็เอามาเป็น อารมณ์บริกรรม มรณะสติระลึกถึงความตายก็ พิจารณาอยู่ตลอด อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่านสอนกัมมัฏฐานสี่อย่างนี้ ควรเจริญเป็นนิจ ข้อใดข้อหนึ่งก็นำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดจิตสงบร่มเย็น เกิดสมาธิ เกิดสติ เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง อันนี้คือทางไปสู่มรรคผลนิพพาน ที่เราจะหมดจากกิเลส ก็ภาวนาไป ข้อใดข้อหนึ่งแล้วก็ตามจริตของเราเนี่ย บริกรรมบ่อยๆก็จิตก็สงบ จิตสงบจิตก็เป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิก็จิตก็เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตาม เส้นทางที่พระเจ้าชี้เราให้เราเดิน เราก็เดินต่อไปจนกว่าจะถึงเป้าหมายของเรา เป้าหมายของนักบวชก็คือเพื่อจะหมดกิเลสนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเรามาบวชกันเล่นๆเฉยๆบวชเพื่อ เพื่อให้หมดจากกิเลส ไปสู่มรรคผลนิพพานที่พระพุทธเจ้าชี้ทางให้ แล้วก็เจริญภาวนาไป